สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลําเพลิน Official ครับ มาเบิ่งพระเอกเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นหยังครับรู้สึกว่าซึมเศร้า
นี่ครับ
ครับน่าจะซึมเศร้า
บ่ซึมเศร้าปานใดครับ
บ่ครับบ่ซึมเศร้าปานใดติ
แม่นครับ
แต่ละเห็นนั่งเหงาๆก้มเบิ่งโทรศัพท์ลิดๆลิดๆลิดๆเกิดอิหยังขึ้นน้อจังว่า
อ๋อ ตอนนี้บ่ครับ
ครับ
อิ่มอยู่ครับ
อิ่มหยังน้อ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เอาเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวติ
เอิ้นก๋วยเตี๋ยวครับ
<laughs> คือว่าก๋วยเตี๋ยว
เห็นเขาเอิ้นกัน กินแล้วเราก็กินยาครับ
พู้นน่ะมีการกินยาพร้อม
แม่น ยาแม่นยาธรรมดาเด้อพ่อ
ยาหยัง
ยาเม็ดครับ
โอ้ยบ่แม่นยาธรรมดายาเม็ดแก้อักเสบฆ่าเชื้อ
แก้ไอครับ อม เป็นยาอม
เป็นยาอมแก้ไอ
แม่นครับ กินข้าวไปนี่
พ่อกินแล้วตุนซื้อเนื้อปิ้งเนื้อไว้แต่วานนี่กินบ่หมดเด้ซื้อไว้ยามมื้อเช้าสิไปหายาก
อ๋อ แม่นเนาะ
ข้อยเป็นคนมักอันปิ้งเนื้อแห้งจักหน่อย
ซื้อไว้แล้วก็มาอุ่นบ่
บ่อุ่นเลย
ใส่เลย
เคลือบไข่เลย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเนาะ ยามเช้าก็เย็นเนาะ สายไปก็ร้อนจักสิจั่งใด
ทักทายกับเบาตันครับ
อาจารย์
ตั้งพี่แม่น
สวัสดีครับต้องเอิ้นอาจารย์เลยได้บัดนี่
คุณธนดล เป็นอาจารย์แนวใด
ภาชนะใดใจดำ
โอ้
อย่าเอิ้นอาจารย์
เป็นพระเอกบ่
ฮะ
เป็นพระเอกนี่สิเป็นพระเอก MV บ่
เป็นผู้แต่งครับ
ฮะ
เป็นผู้แต่งเพลง
เจ้าบ่แต่งนั่นนี่
ครับ
แต่งให้อาจารย์การชนะอันการใช้น่ะ
แม่นครับ
ภาชนะใดใจดำอ่ะ
แม่นครับ
โอ้ยมันเป็นผู้นี้ตัวสนะเป็นผู้ประพันธ์นี่
ครับ
ป๊าดโธ่
พ่อกานต์เพิ่นบอกว่าเขียนให้เพิ่นแหน่ เพิ่นอยากได้เพลงกลอนลำไว้
แม่เคยไปบ่ถามเคยไปบ่
เพิ่นอยากมีเพลงเป็นเพลงกลอนลำว่าซั้นไป เพิ่นก็บอกว่าลองแต่งให้พ่อแหน่ ผมก็ลองเขียนเบิ่ง เพิ่นก็ตั้งโจทย์มา
ถามว่าผมเคยไปบ่เคยดอก
เป็นภาชนะใดใจดำ ก็เลยแต่งให้เพิ่นครับ วันที่ 1นี่ก็ไปลงเสียงอยู่ที่อุดร
โอ้ อยู่ไสเกาะ
อยู่อุดร
อยู่อุดร
แม่น
ป๊าดบ่แม่นธรรมดา
อยู่ อิหยังเกาะ ห้องอัดของอาจารย์บุญหลงครับ
ของบุญหลง
เสียงอีสาน
โอ
อาจารย์บุญหล้ง ผู้เฮ็ดประพันธ์ดนตรีดังดัง
ผ่านอยู่
เป็นหมอลำดังดังช่วงที่มาแรงช่วงนี้ครับ ที่ว่าบ่ว่าสิเป็น เอาฮอยกอดผู้ยอดรวย
เออ
นะครับฮอยใจบั้งไฟแสน
โอ้
ครับแล้วก็อีกหลายๆเพลงที่เป็นกลอนลำที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ครับก็สิเป็นอาจารย์บุญหลงส่วนมาก
ครับ โอ
กำลังมาแรงช่วงนี้
้
ดนตรีก็ผลงานเพลงภาชนะใจดำนี่ก็ได้อาจารย์บุญหลงเป็นคนเรียบเรียงแม่นครับ
ดาวรู้เป็นผู้เรียบเรียง ปาดตัว
ก็ต้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถ้าพี่น้องติดตามชมกันแล้วกันสำหรับผลงานเพลงใหม่ของพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ครับ
ครับ เอมี่เพิ่นไทยแล้วไปยังบ่ทันไทย
ยังเพราะว่าสิเริ่มถ่าย มีนานี่ล่ะ
อื
วันที่5ครับ
ม
เพราะว่าคนที่เป็นนางเอกคืออุ๋งอิง
โอ้โห
มีอุ๋งอิงมีแม่หน่อยมีพ่อเอก
พูดน่ะ
มีหมอนอิง
พูดน่ะ
มีเสียนนท์
ปาดโธ่
มีเจบี
เอาแต่ดารา
มีแต่ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย
อ่า
นำทีมเลยคืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
สุดยอดเลย
ลองเบิ่งบัดนี้
อืม
สงสัยหนึ่งวัน หนึ่งวัน5 ล้านวิว
<laughs>
แล้วก็บอกมาอยู่ว่า จั่งใดคันเพลงนี้ออกไปแล้วคันกระแสมันตอบรับมาดีก็
เตรียมตัว
เตรียมตัวเลยเพลงที่สอง
เพลงที่สอง
นะครับตั้งโจทย์มาแล้วแต่ยังบ่บอกพี่น้อง
เฮ้ยตั้งตัว
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนครับ
แล้ว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไอ้เพิ่นนอนพักผ่อนหลายๆเขาจะได้สมองคิดออก
เออ
ช่วงนี้มันก็
บ่มีโอกาสได้นอนหรอก
มัน
แต่นอนหลับเขาก็ไปปลุกเอา
<laughs> เพลงนี้ก็ปกติคันผมเขียนเพลงก็สิประมาณ ช้าสุดก็ประมาณอาทิตย์นะครับแต่ว่าเพลงนี้ผม
ลักไก่ได้บ่เนี่ย
อันไหนลักไก่จั่ง
ลักไก่ได้บ่
จั่งใด มันเคยเปิดเผยแล้วเดะ
เอาติ
แม่นเดี๋ยว สิฟังอยู่บ่ครับจักช่วงบางตอน
เอาจักคน เออแล้วรอสะดุดจังบาก่อน
เอาไปยังไงพอคนเดียว
เอา
เดี๋ยวเอาช่วงลำท่อนแรกก็แล้วกันเกริ่นไปหลายช่องเหลือเกิน
เอาขึ้นต้นแต่ว่าบ่แม่นมันมีเกินแม่นบ่
มันมีเกริ่นครับแต่เกริ่น
เอาต่อจากเกินมาก่อนสิขึ้นก่อนลำ
อ๋อ แสงส่องฟ้าเหลียวมองนภาน้ำตาไหลยาวหมู่ไก่ขันตบปีกเจ้าเอกอีอาวเบิกรับอรุณอ้ายยืนบนภาชนะใดสอดสายตาไปไม่เจอแม่คุณไปอยู่ไสน้อเนื้ออุ่นนัดกันไว้แล้วใยไม่มาทอดสายตาระวังเวอวังเวิน หัวใจสะเทินคะนิ่งนำเอิ้นหา ลมหนาวมาแล้วนางแก้วบ่เห็นสอดมาแม่น้ำโขงไหลบ่าบวกกับน้ำตาของพี่ชาย
โอ
อุ้้ยเพราะมาก
ขอยย้านผู้ร้องบ่ถึงเลยเด้
ถึงฟังแล้วพ่อกานต์ชัยแม่นครับไว้ใจ
เด้
เพราะมากเลย
ระดับ
เออ
ยังไงเพลงนี้ก็ติด
อาจารย์
ได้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 ลง เขาเอ่ยสัมผัสที่สามสัมผัสที่สี่ได้เลย
เพลงนี้ผมเขียนประมาณเดือนนี่
ลงสัมผัสดีๆใช้เวลาหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ญ้อนหยังว่าติ
อ่า
ว่าญ้อน มันมาทีละหน่อยเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยมันบ่คือแต่กี้คันว่าผมเขียนเพลงแต่กี้เนาะมันสิมีเวลาอยู่กับมันคือมื้อหนึ่งเราบ่ได้เฮ็ดหยังเราก็เขียน
เออ เออ
อยู่กับมันแต่ว่ามื้อนี้เราต้องคันมันมาต้องค่อยๆป้อนเข้าไปป้อนเข้าไป
อืม คิดไป
แม่นครับ
เฮ็ดหยังอยู่ก็คิดหา
แม่นครับบางเทื่อมันคิดบ่ออกเราก็เอาไว้ก่อนเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อนเราเฮ็ด
เออ ที่แรกว่าเจ้าของเจ้าของบ่คือจั่งใด
บ่ครับเพลงนี้ก็ตั้งใจเขียนให้พ่อกานต์อยู่แล้ว
โอ
เพราะว่าเพิ่นตั้งโจทย์มาจั่งซี้
้ ว่ามันตั้งโอ้โอ้โอ้เพิ่นเขียนโจทย์ไว้ให้แล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
พัดมันขึ้นมาดีอยู่เดะสัมผัสมันดีอยู่เดะ
ก็ดีใจที่ว่าพ่อกานต์บอกว่าบ่ต้องแก้หยังเลย
มันบ่มีหม้องแก้นี่
<laughs> แต่ว่าท่อนลำพอสิฟังอยู่จักท่อนหนึ่ง
เอาท่อนลำท่อนลำเอา
ก็ต้อง ต่อจากว่าหั้นเนาะ
เออ
คนเคยไกลบัดนี้อยู่ไสให้เซิญเจ้าคืนถิ่นคนเคยไกลตอนนี้อยู่ไสให้แฟนอ้ายคืนถิ่นคันได้ยินเสียงเอิ้นละคันได้ยินเสียงเอิ้นละยินละยินเสียงเอิ้นให้เซิญเจ้าเต้ามาอ้ายของท่าอยู่ทางกำคงเกียมเตรียมมาพบบ่อนที่เฮาเคยพ้อเป็นหยังน้อบัดมาปีนี้นางลาคนดีบ่เห็นสนเห็นไงพระจันทร์ได้บ่อยู่สู่เจ้าคืนคอน
โอ้
<laughs> ครับ
อ้าวเพิ่นนี่แหม <laughs>
<laughs> เป็นหยัง อันไหนพ่อ
บ่คิดว่าสิมีโอ้โธ่ๆๆๆๆๆว่ามันเป็นแต่ดนตรีอย่างเดียว
เอาแค่กับมวล
เออ
ก่อนสิมาเขียนเพลงมันมีเหตุผลของมันอยู่ครับเพราะว่าแต่กี้ผมรับงานร้องเพลงปกตินี่ล่ะ
เหตุผลของมันคือ เออๆ
ช่วงที่โควิดมันเข้ามาบัดนี้งานมันถูกยกเลิก
ครับ
แล้วมันบ่มีรายได้เฮ็ดจั่งใด
อืม
บัดนี้คิดพ้อสมัยตอนเป็นนักเรียนเคยเขียนเล่นเล่นแหมครับ
เออ
บัดนี้ลองเขียนแบบจริงจังลอง เบิ่ง ถามเบิ่งใน YouTube หรือว่าศึกษานำ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเป็นนักเขียนอยู่แล้วเราก็ลอง
เออ หาสัมผัส
แล้วก็ลองเรียนรู้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง จนว่ามันรื้อฟื้นได้ แล้วก็พัฒนาเจ้าของลองเขียนแล้วก็ลง ขายไปในโซเชียล บัดนี้มันก็เริ่ม้มีคนสนใจ
โอ อืม
เราก็บัดนั้นเราก็เขียนมาเรื่อย ครับสิมา เซาเขียนช่วง ผมไปเป็นทหารก็เลยได้เซาไปปีหนึ่ง
เออ
แล้วก็พอปลดทหารมาได้ประมาณ2 เดือนก็ได้มาอยู่กับสาวน้อย
อ๋อออกจากทหารก็มาอยู่นี่เลย
แม่น แม่นครับเฮ็ดงานอยู่บ้านได้สอง
อ๋ออายุ 20 24
ผมบ่ปีนี้จะ23แล้วครับ
เออ เฮ้ยเขาปิดทหารต้อง21
ผมเป็นปีเดียวครับผมเป็นปีเดียว
อ๋อ
ปีเดียว ติดทหารตอน
เป็นทหารปีเดียว21
21แม่นครับ
อืม
22 ปีนี้
22 อยู่23
ปีนี้สิงหานี้จะ23
เออ
เพราะว่าผมจบปวสก็เลยเอาวุฒิปวส
อ๋อ
ลดหย่อนมันก็เลยเหลือปีเดียวถือว่าโชคดีอยู่
เออเหลือปีเดียว แต่ว่าก็ ถ้ามีผู้ใฝ่ฝันก็ มีโอกาสต่อได้10ต่อได้เด้
ตอนแรกว่าสิต่อแต่ว่า มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างแบบว่าเอ้ย
เออ
บ่ดีกว่ามันบ่แม่นทางที่ว่าแม่นครับ
ออกมาสู่ทางนอกดีกว่า
ก็
ครับ
เราเฮ็ดงานได้หลายอย่าง
คนเนี่ยมาออดิชั่นคนแรก
แม่นบ่
ติดเลยเด้ เนี่ย
ออดิชั่นติดเลย
แมน ติดอันดับต้นๆเลย
โอ้
จักครูปอแล้วคือจั่งใดเอารายชื่อผมไปไว้คนแรกลง
อืม
ตื่นบักคักเลย
<laughs>
บานคนที่สองที่สามที่สี่นี่เก่งเนี่ยบาน
อ่า
เอาคนนี้ขึ้นคนแรกกันบ่
เออ
คนที่สองที่สามไปอะ เก่งด้วยบัดนี้
เออ
คนนี้เสียงนี่ไปเต็มสูบคนอื่นนี่ เอาตรงมันเก่งนี่คนนี้เสียงดีมากเลยประมาณนี้
เก่ง เออเออ
แต่บานนี้ นั่งเขารอบคนอื่นก็เก่งตัวบัดนี้
ครับ บัดที่นี่มาตั้งผิดได้พี่น้องได้ยินแต่เสียงบัดที่นี่
นี่ครับ
ธนดลช่องยืนหนึ่งธนดลเนี่ย
ยืนหนึ่งครับ มันขึ้นกับมีมาไล่ให้อีหลา
เมื่อคืนนี่มีมาอะไรให้อีหลาเท่าใดก็คือ 10,000 10,000เท่าใด
คือเพลง 11,900
ครับ
มาลัยร้องเพลงครับจากใจรัตนาพร
11,900 มาลัยสำหรับร้องเพลง
เป่าใส่แค้นของแล้วก็คนนี้ก็ได้มาลัย
จากใจรัตนพรไซ คนนี้เป็นคนเป่าแคน
ได้ด้วยครับขอบคุณครับ
จากพี่นโมครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่นโมด้วยครับ สำหรับมาลัย
นี่
เมื่อคืน
ครับมาลัย
เป่าแค้นอยากให้กำลังใจน้อง
เวอร์ชันเสียงแคน
เสียงแค้นพี่แบบคือพี่นโมบอกผมบอกว่า คือ ได้ฟังแล้วมีความสุข
อืม
คือได้ฟังแล้วมีความสุขวันนี้มีความสุขมาก
ครับ
ก็เลยจะมอบมาลัยให้ หมอแคนนำ
ให้หมอแคนแล้วก็ให้อีหลา
ให้อีหลาเดี๋ยวได้ยินเสียงอีหลาแล้วก็มีความสุขแล้ว
ลูกสาว เออ
คือพี่นโมนี่แกแบบน่าชอบแบบ ฟังเสียงนะแบบชอบแบบ
เออชอบฟังเสียง
มีความสุขทำแล้วมีความสุข
ทำแล้วมีฟังแล้วมีความสุขทำแล้วมีความสุขสบายใจจะได้ก็หากเกิดว่าพี่นโมมาเบิงช่องของพ่อหลอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ผ่านมาทางช่องของธนดล
สบายใจ แมน ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผมอันนี้หมอแคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ